เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเรา แคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเรา แคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเรา แคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเรา แคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ กลับมาแคร์ตัวเอง กลับมารักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่พัง และคุณจะให้พลังตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์แปลว่าคุณแคร์คนที่ไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคุณกำลังแคร์คนที่ใช่ แล้วคนคนนั้นที่คุณต้องรักมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ และคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นสร้างความทุกข์ให้กับเราค่ะ หลายครั้งที่เรามัวแต่เอาใจ เอาความรู้สึกไปเกาะติดไปยึดติดกับคนที่เขาไม่เคยแคร์เราเลย เขาไม่เคยใส่ใจเราเลยค่ะ และยิ่งเราแคร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ค่ะ